นี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ลูกค้าเนี่ยเช็คระยะศูนย์นะคะ ทุกระยะเลยนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ หรือว่าไม่มีชนเลยดีกว่านะคะ ยางเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ประมาณปีหรือปีนิดๆสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ราคานี่คุ้มค่าขนาดนี้หายากบอกเลย หายากยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งคอนโซลก็สวยเก๊ะทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ ภาษีทุกอย่างไม่ขาดนะคะหนูลูกค้าเขาเก็บอย่างดีเลยนะคะ แต่ละปีเจ้าของเนี่ยดูแลดีมากๆ เช็คระยะศูนย์ทุกระยะนะคะ ลูกค้า ครบนะคะ ไม่มีติดแก๊สนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะยางอะไหล่ทุกอย่างครบ รู้ให้ดูเลยนะคะ นี่ดูสิคะลูกค้าเขาเนียบขนาดไหน โอ้โหสวยจัดๆหายากนะคะ สภาพนี้ในราคา 199,000 ผ่อนเพียงแต่ 4,000 กว่าบาท ถูกมากๆ เราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะคะเลยค่ะ มาเริ่มต้นจากตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยยังเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ปี 2010 นี่เลยค่ะ เบ้าโช้คเนี่ยก็เบ้าโช้คเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วมาดูด้านหน้าสิคะ ดูน็อตไม่มีขยับเลยคาน ตัวแผงรังผึ้งหรืออะไรหน้ากากพวกนี้ค่ะ ยังเดิมๆโรงงานของ Mazda เลยนะคะ ดูเครื่องยนต์เดินเรียบนะคะ ระบบของเหลวทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมัน power ครบถ้วนเลยนะคะคันนี้การันตีได้เลยค่ะรถสวยตรงปก 100% นะคะ